คนสวยกินข้าวเหรอ ฮะ
สวยกินได้หมด
อ้าวโอ้โห
มานี่แล้วอ้วนมา
โชว์ เอ๊ะโชว์ โชว์
นี่มาอ้วน
โชว์เหรอเราอ่ะโอ้โห
มานี่ลูก
คนสวย
อ้วนมา
คนสวยโอ้โห
อ้วนเลยมานี่ลูกอ้วนมา
ว่าไงลูกเอ้ยยะไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะอยากเล่นด้วย
อ้วนมา อ้วนมานี่ลูกมาอ้วนมา
อยากเล่นด้วย
อ้วนเลย อ้วน
อืม
มานี่ลูก
อืม
อ้วนมา
คนสวยอยากเล่นด้วย
อ้วนเลยอ้วนมา
อ่ะคนสวยอยากเล่นด้วยเดี๋ยวคนสวยต้องไปทำหมันนะคะคนสวย
อ้วนมานี่ลูกอ้วน อ้วนมานี่ลูก
คนสวย
อ้วนมา
แล้วนี่พี่อยู่ข้างบนเนี่ยพี่อ่ะเอาพี่นินพี่นินเอา
อีนิน อีนิน แข็งแรงแข็งแรง
ดูพี่นิน เอาพี่นิน show off พี่นิน show off
อีนินใหญ่แข็งแรงมากอีนิน
เอาดูเล่นกันเล่นกันเอาคนหนึ่งอยู่ข้างล่างคนหนึ่งอยู่ข้างบนเอา เล่นกับพี่เหรอ เล่นกับพี่นินนะพี่นินนี่เข้าได้นะปีโป้ก็เข้าได้
อยู่หมด เหมือนว่ามันไม่ไปไหน
พี่นินใจดีไงใช่ไหมคนสวย คนสวยโอ้โห
พูดได้มานี่ลูกพูด
ดูคนสวยเขานะคะ
พูดมา พูดได้
ไอ้คนสวยอยากเล่นกับพี่
พูด
อะ
พูด มานี่ลูกมา
คนสวย
พูดมา
คนสวย
พูดได้มาลูก
ว่าไงว่าไง
พูดมา มาแล้วเรียกมาแล้วพูดได้
โอ้ปุ้นเก่งนะเรียกมานะพี่ปุ้นเก่งนะพี่ปุ้นจะโดน
พูดได้พูดมานี่ลูก่
พี ปุ้นออกไปนะจะโดนไอ้ตัววรนุชกินนะ
ไอ้นั่น พูดเอ้ยมาลูก
มาอยู่กับคนสวยนี่มาเร็ว
พูดมาเร็วลูกพูด
เดี๋ยวโดนกินไปนะไม่ได้กินข้าวนะคะ
ไป พูดมาพูดมานี่ลูก
ไปเข้าไปค่ะ
ไปเกลี้ยงแล้วลูกสะอาดแล้ว
ไปเข้าไปเข้าไป
เดี๋ยว
เอาทำไมเอ้ยทำไมอ่ะไม่ถูกกับปุ้นเหรอ
เดี๋ยวฮะ มันยังไม่ถูกเลย
ทำไมอ่ะนินก็เป็นพี่น้องกันนะ
นินต้องเจออย่างนี้
นินเป็นพี่น้องกันนะนินจะไปทำปุ้นทำไม เนี่ย ดูหน้าเจ้าเสือ เหมือนเสือเลยนะเรานี่ดูน้องสิ เอ้ยดูดูหน้า
นั่นแหละนั่นแหละเขา
ดูหน้าดิดูหน้าดิ เหมือนเสือเลยอ่ะเราอ่ะเนี่ย ตัวใหญ่ใหญ่
ใหญ่หมดอ่ะ
นี่ดูน้องสิดูน้องสิเนี่ย
อ๋อข้าวหอมอยู่ข้างล่างแล้ว
ดูน้องสิแล้วปีโป้ไปไหน
ปีโป้อยู่ข้างล่างอะแถวนั้นแถวตรงไปซ้ายนู่นน่ะ ปีโป้อยู่
อ๋อนู่นไงปีโป้ ปีโป้ครับ
โอ้
ปีโป้ก่อนปีโป้ก่อน ปีโป้ครับปีโป้ทำอะไรฮะไปหาตกโกเร็วเร็ว ไปเร็ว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  ไป ปีโป้ครับ โอ้โห ปีโป้ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไกลนะเราตกใจ ไปกินข้าวไปเร็ว ปีโป้ไปกินข้าวไปเร็ว ไปลุกไปเร็ว กินข้าวไป เดินจมนกจมไม้เหรอจะจับนกเหรอ ปีโป้ ปีโป้ครับ ปีโป้ดมอะไรอ่ะ ดมอะไร มีใครฉี่ไว้ ปีโป้ ปีโป้โอ้โหหล่อเลย ปีโป้ หล่อเลย หล่อเลยนะ ดมดมใครมาฉี่ไว้ ใครมาฉี่ไว้ ปีโป้ ไปกินข้าวดีกว่าไปเร็ว ไปกินข้าวไป ปีโป้หล่อๆไปเร็ว เร็ว ไปเร็ว อย่ามากัดขาเรานะชอบกัดขาเนี่ย ไปเร็ว เร็ว ไอ้พี่ป้าเห็นไหม กัดขาเดี๋ยวเตะก้นให้เลยเนี่ยเตะก้นปีโป้เลยเนี่ย นั่งทำไมนั้นน่ะ มันเปียกนะลูกโอ้โห มันเปียกนะครับปีโป้ ปีโป้ มันเปียกครับปีโป้ครับ ปีโป้ครับ ปีโป้ครับโอ้โห ลืมตาไม่ขึ้นครับ ผมเป็นตาฝรั่งครับสีฟ้าครับผมลืมตาไม่ขึ้นครับ ใช่ไหม <laughs> ไอ้ มาไถอีก เดี๋ยวมากัดขาเราอีก ไปดูน้องสิดูน้องสินี่มาดูน้องนี่ ดูน้องสิน้องอยากเล่นด้วยน่ะ ใช่ไหม น้องอยากเล่นด้วยค่ะ ใช่ไหมเอามือออกมา ดูเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอา เอา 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 ดูไปเล่นหางเขาไปเล่นหางเขาเอา ดูพี่ดิ พี่อะ เอาหางมาน้องก็อยากเล่นดิดู นี่อยู่ข้างล่าง นี่ปีโป้อยู่นี่ปีโป้อยู่นี่ปีโป้ ปีโป้อยู่นี่ค่ะ ดูน้องที่น้องอยากเล่นกับพี่ พี่ก็ ฮะโอเค